พระเยซูตรัสว่าของขวัญแห่งการรักษาถูกปลดปล่อยแล้ว จงระวังความจองหองและความไม่เชื่อ 30 กันยายน 2558 พระวจนะจากพระเยซูถึงซิสเตอร์แคล ให้เสียงโดยพรพิมล แคล เอาละ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เสด็จมาพร้อมกับการเยียวยาในปีกของพระองค์สำหรับชาวฮาร์ดวิลเลอร์และเจ้าสาวของพระองค์ เขามีข้อความที่สวยงามสำหรับเราในคืนนี้ และสัญญาว่าจะช่วยให้เราเดินหน้ารับของประทาน เพื่อเราจะสามารถนำปณิธานไปสู่ผู้อื่นได้ และนี่จะมีความสำคัญมากในอนาคต เนื่องจากจะต้องเกิดความสับสนมากมาย และของประทานเหล่านี้กำลังจะเริ่มแสดงออกมาผ่านทางเรา วันนี้มีมากกว่าความท้อแท้เล็กน้อย คำพูดจากคนที่มีความหมายดี ซึ่งท้ายที่สุดก็บ่อนทำลายความสงบสุขของฉัน ฉันไม่ต้องการที่จะฟังข่าวสารของพระเจ้าสำหรับเรา แต่ฉันไม่อยากทำให้คุณทุกคนผิดหวัง ฉันก็เลยทำเช่นนั้น พระเจ้าทรงใช้เวลาเล็กน้อยอุ้มฉัน ระหว่างการนมัสการเราได้ฟังเพลงไพเราะมันเป็นช่วงเวลาแห่งการเยียวยาอย่างมาก พระองค์ทรงวางศีรษะของฉันบนหัวใจของพระองค์ และแกว่งไปมากับฉันเบาๆในขณะที่ฉันนมัสการพระองค์ผ่านเสียงเพลง ฉันรู้สึกไม่สบายนัก เพราะฉันต้องเจออะไรมาในตอนกลางวัน พระองค์ทรงจับมือฉันและวางไว้ในพระทัยของพระองค์ โอ้ เมื่อพระองค์ทรงทำเช่นนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ฉันรู้สึกถึงมุมมองใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับสถานการณ์ และมันก็เหมือนกับว่าฉันถูกดึงออกมาจากตัวเองและความกังวลของพระองค์เข้าสู่หัวใจของพระองค์ และแนวโน้มนั้น แนวโน้มอันขมขื่นที่จะสงสารตนเองนั้นก็หายไป อย่างไรก็ตาม หลังจากที่เขากอดฉันไว้ได้สักพัก เขาก็จูบหน้าผากฉันและเริ่มอธิบาย พระเยซู ความท้อแท้เพียงเล็กน้อยและถูกจุดก็สามารถนำมาซึ่งความท้อแท้ได้มากมาย นั่นคือสิ่งที่คุณประสบในคืนนี้ ความท้อแท้ที่วางไว้อย่างดีคุณไม่ได้รับรู้เสมอไป เมื่อคุณทำสิ่งนั้นกับผู้อื่นและพวกเขาก็ไม่รู้ว่าพวกเขาทำสิ่งนั้นกับคุณเมื่อใด แต่มันก็ได้ผลดี คุณต้องแข็งแกร่งขึ้นแคล อย่าปล่อยให้สิ่งเล็กๆน้อยๆทำให้คุณผิดหวัง เมื่อคุณรู้สึกว่าสิ่งต่างๆหมุนวนลงให้ออกจากสภาพแวดล้อมและเปลี่ยนหัวข้อ อย่าปล่อยให้ศัตรูเข้ามาเตะในตำแหน่งที่ดีของเขา โอ้พระเจ้า บางครั้งฉันแค่กลัวว่าจะไม่เชื่อฟัง คุณควรจะระมัดระวัง แต่คุณรู้ไหมว่า เมื่อมันเริ่มเจ็บ มันไกลเกินไป นั่นคือเวลาที่คุณต้องถอยกลับอย่างสง่างาม และเปลี่ยนเรื่อง คืนนี้คุณปล่อยให้มันมาหาคุณ และตอนนี้คุณกำลังเจ็บปวด ฉันมาที่นี่เพื่อบอกคุณว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณกำลังทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ภายใต้สถานการณ์ต่างๆ เรื่องนี้ก็จะผ่านไป แม้จะลำบากสักหน่อย แต่ก็จะผ่านไป ยึดมั่นในหลักของคุณ อย่าเลื่อนลอยไปสมเพชตัวเอง พระเจ้า พระองค์บอกว่าอย่าเลื่อน แต่ฉันแค่อยากคลานเข้าไปในรูแล้วร้องไห้ เราจูบท่านแล้วไม่ใช่หรือ ใช่ ฉันจูบที่รักแล้ว ตอนนี้มันควรจะหายไปแล้วใช่ไหม ฉันยิ้ม นั่นคือรอยยิ้มอันแสนหวานของเจ้าสาวของฉัน คืนนี้ผมอยากจะพูดถึงการแก้ปัญหาดังที่เราได้กล่าวไปแล้ว มีอุปสรรคมากมายเกิดขึ้นต่อหน้าทุกท่าน ศัตรูกำลังนำอุปสรรคที่คาดเดาไม่ได้เข้ามาสู่การเล่น เพื่อให้คุณทุกคนถอยออกไป ฉันมาที่นี่เพื่อบอกคุณคืนนี้คุณต้องมีการแก้ไข ความเด็ดเดี่ยวที่ศักดิ์สิทธิ์และเหนือธรรมชาติที่จะปฏิบัติตามเส้นทางที่วางไว้สำหรับคุณ และไม่ตกอยู่ในความร้อน เหมือนคืนนี้พระเจ้า ไม่ใช่ นี่ไม่มีอะไรเลย ฉันกำลังพูดถึงอุปสรรคที่แท้จริง เช่น ปัญหาที่ไม่ยอมให้ความพยายามธรรมดาธรรมดา สิ่งต่างๆ คุณต้องทำงานต่อไป จนกว่าจะเอาชนะได้หมด ฉันกำลังพูดถึงความภาคภูมิใจ การต่อต้าน และความไม่เชื่อ ปีศาจเหล่านี้จะโจมตีคุณอย่างต่อเนื่อง จนกว่าคุณจะปราบพวกมันออกไปจากความคิดของคุณ เก็บมุมมองของคุณไว้เจ้าสาวของฉัน ยึดมั่นในตัวตนของคุณสำหรับฉัน แต่ในขณะเดียวกัน จงต่อต้านการล่อลวงให้เชื่อว่าตัวเองดีขึ้น หรือก้าวหน้ากว่าคนอื่นๆ การต่อต้านนั้นบอบบางมาก แต่เป็นลูกของความภาคภูมิใจ ที่จะต่อต้านสิ่งใหม่สำหรับคุณ ต่อต้านการยึดพื้นที่ใหม่ ต่อต้านการตัดสิ่งที่ไม่ดีออกไป ต่อต้านความคิดของผู้อื่น หรือต่อต้านฉันเมื่อฉันเรียกคุณให้สูงขึ้น นี่คือสิ่งที่ฉันกำลังพูดถึง เช่นพระเจ้า เช่นการสละเวลาทางโลกมากขึ้นเพื่อฉัน ให้ฉันมาเป็นอันดับแรกในวันของคุณ เต็มใจที่จะก้าวไปสู่ดินแดนใหม่ที่ซึ่งกำลังนำคุณ แม้แต่คุณเจ้าสาวของฉัน ก็ยังติดอยู่ในโซนความสะดวกสบายของคุณ แต่สำหรับเวลาข้างหน้า ฉันต้องการให้คุณมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และเต็มใจที่จะก้าวออกมา บางท่านได้รับการเจิมใหม่ คุณเพิ่งเริ่มรู้ว่ามีบางอย่างขยายออกไป และฉันต้องการให้คุณพูดออกไปด้วยความมั่นใจว่า มันเป็นของขวัญชิ้นสำคัญจากฉัน ไม่ใช่ความบังเอิญหรือแวบวับในกระทะ พวกคุณหลายคนได้รับพลังจากของประทานแห่งการเยียวยาพระคำแห่งปัญญาและความรู้ และคุณกำลังเติบโตในด้านจิตกุศลและความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพันธกิจ แก่ดวงวิญญาณที่เพิ่งเกิดใหม่ที่ฉันกำลังนำเข้ามา ฉันต้องการให้คุณมองด้วยตาใหม่เกี่ยวกับความต้องการของผู้อื่นทางวิญญาณ เพราะว่าฉันกำลังนำคุณไปสู่ด้านที่คุณต้องการ และของประทานที่คุณเพิ่งเริ่มลองใช้ จะเต็มเปี่ยมหากคุณใช้ และเต็มใจที่จะก้าวออกมาด้วยศรัทธา นี่คือที่ที่ฉันพูดถึงความไม่เชื่อ เมื่อถึงจุดนั้น พระเจ้าทรงนึกถึงพระคัมภีร์เหล่านี้จากมัทธิวบทที่ 11 ข้อที่ 12 และตั้งแต่สมัยของยอห์นผู้ให้บัพติศมาจนถึงขณะนี้ อาณาจักรแห่งสวรรค์ก็ทนทุกข์ทรมานจากความรุนแรง และผู้ที่มีความรุนแรงก็เข้ายึดครองมัน และฉันกำลังดูสิ่งนี้ในข้อคิดเห็นเกี่ยวกับพระคัมภีร์บทหนึ่ง และข้อความนั้นบอกว่า ถ้อยคำนี้บรรยายถึงความเร่งรีบของฝูงชนในแคว้นกาลิลีและยูดาห์ เริ่มจากคำเทศนาของยอห์นผู้ให้บัพติศมาก่อน และจากนั้นก็พูดถึงพระเยซู เปรียบเสมือนเมืองที่ถูกโจมตีทุกด้านโดยผู้ปรารถนาจะยึดครอง ผู้รุนแรงก็ใช้กำลัง คนรุนแรงคือบุรุษที่มีความกระตือรือร้น และกระตือรือร้นผู้ที่ยึดครองอาณาจักรแห่งสวรรค์ กล่าวคือ ความสงบสุข การอภัยโทษ และความยินดี ด้วยความกระตือรือร้นมากพอๆกับที่มนุษย์จะฉกฉวย และขนของที่ริบมาจากเมืองที่ถูกยึดครอง แต่การทำเช่นนี้คุณต้องมีศรัทธา และเจ้าสาวของฉันคุณจะถูกต่อต้านโดยวิญญาณแห่งความไม่เชื่อที่จะพยายามทำให้คุณถอยออกไป ก่อนที่คุณจะได้รับผลในการอธิษฐานและในพันธกิจ ฉันขอสิ่งง่ายๆอย่างหนึ่งจากคุณ เชื่อว่าฉันอยู่ในตัวคุณ และเชื่อว่าเมื่อคุณเอื้อมออกไป ฉันจะเอื้อมมือออกไปผ่านทางคุณและทำงานให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาหรือนิมิตที่แบ่งปัน ภูมิปัญญาสำหรับพวกเขา สถานการณ์หรือการช่วยให้พ้นจากวิญญาณชั่ว ตั้งใจฟังฉันให้ดี แล้วฉันจะทำตามนั้น แล้วฉันกำลังทำให้มันง่ายสำหรับคุณ เชื่อว่าฉันจะทำสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยา เป็นถ้อยคำแห่งความรู้ผ่านนิมิต และสติปัญญา เพื่อสิ่งใดก็ตามที่ถูกกักขังไว้ จะได้รับการปลดปล่อย ใช่ ฉันจะตอบสนองมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณผูกมัดสิ่งต่างๆ ด้วยความเชื่อ และสั่งให้พวกมันออกไป คุณรู้ได้อย่างไรว่าจะตำหนิอะไร คนนั้นรู้สึกอย่างไร ความเจ็บป่วย วิญญาณแห่งความอ่อนแอ ความกลัว วิญญาณแห่งความกลัว ความสับสน จิตวิญญาณแห่งความสับสน พวกเขารู้สึกอย่างไร ขอให้พวกเขาอธิบายแล้วใช้สิ่งนั้นเป็นชื่อเพื่อผูกมัดและตำหนิมัน วิญญาณเหล่านั้นจะต้องจากไป แต่คุณต้องมั่นคงและยืนกรานที่จะให้พวกเขาออกไป ความแน่วแน่ ความแน่วแน่นี้จะไม่ทนกับความชั่วร้ายที่ตกต่ำและแสร้งทำเป็นว่าจะหายไป พวกมันจะต้องหายไป คุณจะรู้ได้อย่างไร ความสงบสุขและความโล่งใจสำหรับทั้งคุณและจิตวิญญาณจะปรากฏออกมาเมื่อพวกเขาได้รับการปลดปล่อยจากการพันธนาการของวิญญาณชั่วร้ายนั้น อย่างที่แคลบอกอีกครั้ง คุณกำลังติดต่อกับสุนัขจรจัดในครัวของคุณ หรือในครัวของคนอื่น เมื่อคุณเข้ามาในพื้นที่อยู่อาศัยของจิตวิญญาณอื่น และพวกเขากำลังถูกกดขี่โดยสิ่งมีชีวิตที่น่ารังเกียจเหล่านี้ คุณกำลังเผชิญกับอะไรมากไปกว่าสุนัขจรจัดที่ไม่มีมารยาทและเป็นผู้บุกรุกที่หน้าด้าน ขณะที่นางฟ้าของฉันมาพร้อมกับโซ่เพื่อผูกและพาพวกเขาออกไป เป็นไปตามคำพูดของคุณ ซึ่งได้รับการสนับสนุนด้วยความแน่วแน่และศรัทธา พวกเขาจึงถูกนำเข้าสู่ความเป็นทาสและถูกกำจัดออกไป ความตั้งใจของคุณ ความตั้งใจของคุณ การยืนกรานของคุณ การเรียกร้องในนามของเรา ว่าพวกเขาจะต้องจากไป คือสิ่งที่เรียกร้องที่นี่ และนี่ หมายความว่าคุณต้องมีศรัทธา และคุณต้องเรียกร้องการเชื่อฟัง เนื่องจากนามของเรา ซึ่งอยู่เหนือสิ่งอื่นใด และที่ทุกเข่าต้องคุกเข่าลง โปรดใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ว่าพวกเขาจะไม่วางตัวและเสแสร้ง และอย่าละอายใจที่จะย้ำคำสั่งของคุณว่า พวกเขาจะต้องออกไป ฉันจะสอนคุณ ฉันจะเอื้อมมือออกไปหาคุณและลงมือทำ คุณจะเห็นปาฏิหาริย์เพราะเป็นเวลาแห่งปาฏิหาริย์สำหรับดวงวิญญาณที่อยู่ในพันธนาการต่างๆของโลกมาเป็นเวลานาน และเมื่อคุณแยกตัวออกจากโลกมากขึ้นเรื่อยๆ และติดพันอยู่กับฉันมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะพบว่า ตัวเองกำลังดำเนินอยู่ในการเจิมใหม่ ซึ่งเรากำลังทำให้สำเร็จในตัวคุณ จำไว้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคุณ แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับฉันที่ทำงานผ่านคุณ เพราะคุณเชื่อว่าฉันสามารถทำได้ เจ้าสาวของฉัน จงไต่ตองสิ่งเหล่านี้ซ่อนมันไว้ในใจของคุณ คืนนี้ข้าพเจ้าขอประกาศการเจิมนี้แก่ท่านทั้งหลาย รับมันไว้ในใจของคุณ และอย่าให้ศัตรูขโมยมันไปจากคุณด้วยความไม่เชื่อ